สวัสดีนะครับพี่ๆที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปในช่องของผมนะครับ วันนี้ไม่ได้มาไลฟ์ขายพระหรือไม่ได้พาไปไหว้พระที่วัดดังที่เคยทำในคลิปนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูร้านกาแฟนะครับโอ้เสียงดังเหลือเกินนะครับ ร้านกาแฟที่บ้านของผมเองนะครับ ที่เป็นเจ้าของเลยก็ว่าได้นะครับ ชื่อร้านว่าบ้านเสน่หากาแฟไทยนะครับ ตั้งอยู่ริมถนนเจ้าเสด็จนะครับ ทางเชื่อมระหว่างอำเภอเมืองยโสธรจังหวัดยโสธร เป็นทางลัดไปที่อำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธรนะครับ ก็ตั้งอยู่ที่บ้านของผมนี่เอง วันนี้จะพามาแนะนำหากจะมีพี่ๆที่ขับรถผ่านไปผ่านมาก็แวะทักทายกันได้นะครับ มาดูพระที่บ้านก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ที่บ้านของผมจะเป็นกาแฟสดนะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมด้านในนะครับ เดี๋ยวตามมา อันนี้แดงโซดามะนาวนะครับแซ่บๆนะครับ นะครับ อันนี้ในร้านปกติไม่ต้องถอดรองเท้านะครับ ผมเข้ามาก็จะเป็นชุดกาแฟสดนะครับ เป็นกาแฟวิวัฒน์นะครับ สาขาที่ 116 ก็จะเป็นกาแฟสดสั่งได้ทุกอย่างนะครับ มีมากกว่า 60 เมนูด้วยกันนะครับ แอร์ก็เย็นฉ่ำด้านในนั่งด้านในก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะพาไป ดูด้านนอกนะครับ ก็จะมีเป็นศาลาน้ำเป็นศาลาไม้กลางน้ำนะครับ แต่ตอนนี้ก็ น้ำก็ลดลงนิดหน่อยเนื่องจากจะเข้าหน้าแล้งแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาไปชมนะครับ ตอนนี้ประมาณบ่าย 3ลูกค้าก็น้อยลงแล้วนะครับ ก็จะเพื่อเป็นการไม่กวนลูกค้าเนาะนะครับ จะมีขนมจีนบุฟเฟ่นะครับ อิ่มละ 39 บาทนะครับ ก็สามารถมาทานกันได้ มีส้มตำบุฟเฟ่นะครับครกละ 30 บาท เดี๋ยวพามาชมครับ เป็นร้านเล็ก ๆ ที่อยู่ในหมู่บ้านนี่แหละครับนะครับ เป็นร้านเล็ก ๆ ที่อยู่ในหมู่บ้านนะครับ ทำกันเองถ่ายกันเองนะครับ วันนี้ตากล้องคือแม่ผมเองนะครับ <laughs> เชิญนะครับ อันนี้ก็จะเป็นศาลาไม้นะครับ เป็นกลางน้ำนะครับตอนนี้เรากำลังต่อเติมก็คือจะทำเป็นระบบน้ำสปริงเกอร์ขึ้นไปด้านบน เพราะว่าอากาศมันร้อนนะครับ ช่วงหน้าฝนนี่น้ำขึ้นสูงมากมันก็จะเย็นสบายใช่ไหมครับ นั่งศาลาไม้ริมน้ำเนี่ยครับ แต่เผอิญว่าถ้าหน้าแล้งน้ำมันลดเราก็จะปลูกปอเทืองให้มันสีเหลืองนะครับ แล้วก็จะเพิ่มสปริงเกอร์หน่อยเพื่อเพิ่มความเย็นนะครับ ลดความร้อนเนาะนะครับ ถ้าเราใครไม่ชอบห้องแอร์ก็มานั่งด้านนอกได้นะครับ เป็นร้านเล็กๆในครอบครัวของเราเองนะครับ วันนี้อาหารก็เริ่มจะก็หมดแล้วเพราะว่าเป็นช่วงบ่ายจะมาถึงค่ำแล้วนะครับ จะเป็นน้ำยา ขนมจีนนะครับ อันนี้เป็นน้ำยาป่านะครับเป็นน้ำยาป่านะครับ เป็นน้ำยาป่า ส่วนนี้จะเป็นแกงเขียวหวานนะครับ ก็นะครับ ของเราทำใหม่ทำสดทุกวันนะครับ ขายหมดทุกวันครับ ขอบคุณครับผมครับเนี่ยมีลูกค้าการันตีนะครับ ว่าอร่อยมากนะครับ <laughs> อันนี้ไม่ได้เตรียมกันเลยนะครับ <laughs> ขอบคุณครับ โอกาสหน้าก็เรียนเชิญใหม่ได้นะครับ อันนี้เป็นน้ำกะทินะครับ ขายดีมากก็จะหมดแล้วนะครับ เป็นน้ำกะทินะครับ ของเราจะทำใหม่ทุกวันนะครับ ตื่นตี 4ทำทุกวันแม่ค้าบอกอย่างนั้นนะครับ มีอันนี้เป็นชุดบุฟเฟ่ต์นะครับ ก็อิ่มละ 39 บาท ก็ตักได้เลยนะครับ ตักได้เลย มีส้มตำด้วย 30 บาทครกละ 30 บาทก็ตำได้ เป็นบรรยากาศ เป็นบรรยากาศริมถนนเจ้าเสด็จตามที่ผมกล่าวไว้ขั้นต้นนะครับ ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะได้นะครับ แวะเข้ามาทักทายกันได้มากินกันได้นะครับ แต่อาจจะร้อนหน่อยเพราะว่าช่วงนี้น้ำลดมันเป็นหน้าแล้งนะครับ ก็กำลังจะหาวิธีผันน้ำจากสระน้ำขึ้นมาอยู่เพราะมีสระน้ำอยู่ด้านหลังนะครับ แต่ตอนนี้ก็ช่างก็กำลังทำน้ำสปริงเกอร์นะครับ ก็มีสะพานไม้ถ่ายรูปนะครับ ถ้าน้ำเต็มสวยเนี่ยจะสวยมากเลยนะครับ ก็ขอเรียนเชิญนะครับมาที่บ้านผมได้นะครับ บ้านเสน่หากาแฟไทย หรือเป็นกาแฟวิวัฒน์สาขาที่ 116 นะครับ ก็มาชิมมาดูกันได้นะครับ หรือมาดูพระก็ได้และยังเหลืออีกหลายองค์นะครับในคลิป <laughs> ฝากกดติดตามด้วยนะครับโอเคนะครับ วันนี้เราพบกันเท่านี้นะครับ สวัสดีนะครับ